ต่อจาก part ที่แล้วนะผมมา ลุยเลย เมื่อกี้เราเพิ่งผ่านมาจาก chapter 1 part นี้เราจะมาผ่าน chapter 2 โอเคเขาให้หาตัวเลขอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวสำรวจก่อน ห้องนี้ไปได้ไหม ล็อกเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาทางนี้ เปิดไฟหน่อยดิ ไฟฉายรุ่นไฮเทคหวัดดี เรามาดีนะ เรามาดีนะ เฮ้ย มึงจะไปไหน เฮ้ย มึงจะไปไหน เฮ้ย ว้าย มึงจะไปไหน อ้าว ไปไหนแล้ว หน้าแม่โคตรตลก อะไรอะ มันจะเป็นตัวเลข เป็นจุดขีด อะไรวะ เป็นจุดกับขีดอะไรวะ ไม่รู้เรื่อง ไม่น่าจะเกี่ยวกับรหัสนะครับ โอเคเดี๋ยว มาสำรวจตรงนี้ หยิบได้ ตรงนี้หยิบได้มาเลย ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เฮ้ย ตรงนี้เลข8ใช่ไหม ไม่น่าใช่ พวกนี้ก็ไม่น่าใช่ นี่หยิบได้ อุ้ย รูปเด็กกระโปก <laughs> รูปหน้าเด็กกระโปก อ้าวอันนี้อะไร3 2 4เอ๊ะ ใช่ไหม และรูปมันไม่เหมือนกันด้วย ผมว่าใช่ เจอรหัสแบบงงๆว่ะ โอเค ในเลขตรงนั้นมันมี3 2 4 1 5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  2 4เฮ้ย ได้ป่ะ มาครับผม โอเควิ่งเลยแล้วกัน เฮ้ยเหี้ย ไอสัตว์ใครมาถีบเก้าอี้ตรงนี้วะ เมื่อกี้จะบอกว่า <laughs> ใครเมนแตก <laughs> แล้วแม่งมีรอยตีน ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไร โอเคแม่งล็อก ตรงนี้ ไฟฟ้า ใครโทรมา รับหน่อยดิ สวัสดีครับ ใครโทรมา เอาแล้วไม่พูด ไปดูห้องนี้ดิ เปิดได้ไหมเปิดได้โอเคจัดไป ว้าวรอยตีนแค่นี้ เปิดไปอุ๊ย มือ5145ให้ใส่รหัสเหี้ยอะไรวะ รหัสอีกแล้วเหรอมันเป็นอะไรกับรหัสเหรอเกมนี้ ผมว่าผมเริ่มจะไม่กลัวแล้ว แม่งให้หาแต่รหัส กูก็เบื่อเป็นนะเว้ย นี่มันเกมผีหรือเกม puzzle วะ โอเค ก็ได้ ล็อก อันนี้ล็อกไหมอันนี้เปิดได้ โอ้โอ เพลงเปลี่ยน ว้าว มีเพลงแม่งมันว่ะเฮ้ยใครมาขี้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ใครมาขี้ตรงนี้ เอ้ยกุญแจ สวย ผมว่าผมออกไปเจอแน่นอน ไป เจอผีไหม ไม่เจอ แล้วเพลงจะบิ้วทำเหี้ยเนี่ย โอ้ไม่มาสักที โอเคได้กุญแจใช่ไหม เปิดห้องไหนได้อะ ไม่ได้ โอเคเราได้กุญแจไม่รู้ว่าเปิดห้องไหนนะครับผม โอเคไปห้องนี้ มันเกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยวโอเค กุญแจงั้นเหรอ เปิดห้องไหนวะ อ๋อหรือว่า ข้างล่างตรงนี้มันมีประตูอีกบานอยู่ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่เกี่ยวฟาก ได้กุญแจมาแต่ไม่รู้ว่าเอาไว้เปิดประตูห้องไหนนะครับผม โอเค โดยห้องพวกนี้ก็ไปไม่ได้ เอ้า เชี่ย เอ้า เปิดได้ก็ไม่บอก โอ้โห เชิด เฮ้ย แม่งเปิดได้ก็ไม่บอก โอ้ กูหาตั้งนานว่าตรงไหนเปิดประตูได้ ที่แท้แม่งมาเปิดอันนั้น โอ้ เบลอไปหมดแล้วสมอง โอเค ยังดีที่ได้ไปต่อ เอาละเหมือนมีตัวเหี้ยไม่รู้วิ่งไปตรงนั้น แล้วตรงนี้เหมือนมีคนโดนทรมาน สวัสดีครับ ไหม อะไร อ๋อ โน้ต 3-2 โน้ตอีกแล้ว 3-2 โน้ตอะไร นี่อะไร ด็อกเตอร์อีธานไหม อีธานไหม น่าจะเป็นพวกเนื้อเรื่อง ซึ่งกูอ่านไม่ออก โอเค ขีด 3-2 ห้องไหนอีกล่ะ ให้ไปเปิดห้องไหนประเด็น อ๋อ หรือว่า ไอห้องนั้น 3-2 เวอร์ เอ้าควยกูตาย โอ้ กูตายรอบสอง <laughs> สัตว์ 3-2 หวัดดีเด็กเป็ด วาย กูไม่ตกใจเว้ย 3-2 โอเค 3 3ก็ 3 ขีด ขีดขีด 3552 3552 โอเค 3552หวัดดีเด็กเป็ด ฮัลโหล 3552 ต้องเปิดอันนี้ 1 อะไรวะ กูลืม 1524 ไป เปิดไป 3 5 5 2 โอเค เปิดแล้วครับผม ผ่านไหม ผ่านเถอะ เหนื่อย โอเค save แม่ง22 นาทีกว่าจะได้ แล้วมันยังมีต่อ โอ้โห 10 บาท chapter 4 แม่งถือว่าคุ้ม โอเค โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกัน part 4 ครับผม แม่งยาวอะ chapter 4เหี้ยอะไร chapter 3